ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับนิมิตไลฟ์สไตล์ครับวันนี้เราจะพามาดูนกน้อยนำโชคนะครับ ก็เป็นไม้มงคลชนิดหนึ่งนะครับ สาเหตุที่ได้ชื่อว่านกน้อยนำโชคว่าดอกเขาเหมือนนกน้อยนะครับ ตรงนี้ครับเหมือนนกน้อยนี่คือดอกเขานะครับเหมือนนกน้อยตรงนี้คือเป็นแค่กลีบนะครับกลีบหรือใบนะครับไม่ใช่ดอกนะครับ ไอตัวที่เป็นดอกคือตัวนี้นะครับและเกสรก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ถ้าแมลงเขาผสมแล้ว ก็จะได้ลูกเหมือนตัวนี้ครับเห็นครับ นี่คือเมล็ดของนกน้อยนำโชคนะครับ นี่ครับผมอยู่ว่างผมก็เอานี่ครับซองยานะครับ มาใส่ไว้ไม่ให้เขาแตกครับเวลาเขาแก่เสร็จนะครับ ลูกเขาก็จะแตกนะครับเมล็ดเขาก็จะกระจายนะครับพวกนี้ครับ เพราะฉะนั้นเรา ทำอย่างนี้ครับเวลาเขาแตกเขาจะได้แตกอยู่ในถุงนะครับเราจะได้นำเมล็ดเขาไปเพาะ เป็นต้นใหม่ได้นะครับ การเพาะเมล็ดเป็น วิธีที่ดีที่สุดของนกน้อยนำโชคนะครับบางคนเขาก็เรียกว่าเลิฟเบิร์ดนะครับ คือว่าการเพาะเมล็ดจะทำให้ มีกิ่งก้านพวกนี้เยอะนะครับ มีกิ่งก้านที่เยอะการแตกกิ่งจะไวนะครับแต่ถ้าเรานำก้านไปปักชำครับการแตกกอแตกกิ่ง จะไม่ค่อยมีนะครับจะมีน้อยนะครับ ในการที่เราจะ ตัดปักชำกิ่งเราหากิ่งอ่อนๆที่ไม่เคยออกดอกนะครับจะพวกกิ่ง ที่เพิ่งขึ้นนะครับ อ่อนๆพวกนี้ครับ เดี๋ยวผมหาดูก่อนนะครับ พอได้ครับได้ วิธีเลือกกิ่งปักชำเราต้องหากิ่งประเภทนี้ครับที่ไม่เคยออกดอกนะครับเล็กๆนะครับถ้าแก่พวกนี้ครับจะไม่ค่อยติดนะครับ แล้วก็เวลาเราตัดเราก็ทิ้งไว้สัก สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับเพื่อ จะให้รากเขานะ จะให้ยางเขานะครับยางเขาแห้งนะครับหรือไม่เราก็ใช้ใบนะเช็ดเช็ดยางเขาออกเราจะได้หายไวๆนะครับ แต่ว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ขยายพันธุ์ได้จำนวนเยอะครับแต่ว่า คนที่ซื้อไปปลูกครับเขาจะไม่แตกกอเยอะนะครับเพราะพวกนี้คือเป็นไม้เมล็ดนะครับไม้เมล็ดจะโตไวเหมือนกันนะครับประมาณสัก สี่ห้า เดือนเขาก็เริ่มออกดอกแล้วไม้เมล็ดนะครับไม่ใช่ว่าเขาจะโตช้านะครับ พวกนี้เป็นไม้เมล็ดหมดนะครับ ต้นกำเนิดเขามาจากป่าผลัดใบนะครับเขาก็จะได้รับแสงตอนเขาผลัดใบนะครับยิ่งได้แสงเยอะกลีบดอกเขาก็จะแดงเยอะนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้คือที่บ้านผมตรงนี้จะโล่งครับก็เก็บเอาไว้นะครับ ให้เขานะครับ ช่วงนี้ เขาติดฝักเยอะมากครับเขาจะติดฝักทั้งปีนะครับ การปลูกเขาเราก็นำเมล็ดนะครับ ใช้ ขุยมะพร้าวละเอียดครับแช่น้ำไว้สักสองสามคืนนะครับ แล้วก็ใช้ตัวนี้ครับปลูกแล้วกดเข้าไปนะครับ ตรงหน้าหน้าขุยมะพร้าวครับนิดหน่อยไม่ต้องลึกนะครับ อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งเขาก็จะงอกออกมาแล้วครับ พวกนี้จะงอกไวนะครับ ปลูกง่ายครับพวกนี้ครับ ถ้าเราลงกระถางแล้วก็ปลูกมะพร้าวสับนะครับมะพร้าวสับขุยมะพร้าวแกบดำถุงสิบบาทผสมกันได้เลยนะครับ จะปลูกง่ายดูแลง่าย พวกนี้จะชอบแดดร้อยฝนร้อยนะครับ แดดร้อยฝนร้อย ไม่ต้องกลัวนะครับ ยิ่งได้แดดเยอะเขาจะยิ่งแดงนะครับ ผมจะติดฝักดีมากครับ กลีบดอกสีแดงๆนี่เป็นตัวล่อแมลงให้เขามาผสมพันธุ์ให้นะครับ กอนี้ก็ให้ดอกเยอะนะครับ เป็นไม้ที่นำโชคนะครับ ค้าขายพวกนี้ครับ เวลาขายอะไรก็ นำไปปักชำนะครับ แต่ว่าบ้านเรา นำสายพันธุ์ที่ไม่ค่อยมีดอกครับไปปักชำนะครับ พวกนี้ครับก็เป็นตระกูลเดียวกันนะครับ ไม้นำโชคนะครับ บ้านผมก็ปลูกไว้เยอะเหมือนกันนะครับ เป็นแถวเป็นแนวนะครับ ชำไว้ก็มีนะครับ ตรงนี้ก็จะเยอะมาก กอผมจะผูกไว้นะครับ ไม่งั้นเขาจะบานนะครับ เต็มไปหมดนะครับ กอเขาผมเลยผูกตั้งหลักเอาไว้นะครับ ถ้าเขาได้แสงดีๆ เขาจะสูงถึงเมตรครึ่งครับ เมตรห้าสิบนะครับ นะครับ สวยงามมากครับ นกน้อยนำโชค ปลูกเป็นรั้วก็ได้นะครับ สวยๆนะครับ นี่ครับ ปลูกเป็นรั้วสวยๆก็ได้นะครับ การขยายพันธุ์ผมเน้นนะครับ ถ้าซื้อนะครับ ถามคนขายนะครับว่า ตัดกิ่งปักชำหรือว่าจากเมล็ดนะครับ ถ้าเป็นเมล็ดนี่แนะนำให้ซื้อนะครับ เพราะว่าเขาจะแตกกอได้เยอะนะครับ และกอเขาจะใหญ่นะครับ การเจริญเติบโตจะไวกว่า ปักชำนะครับ ปักชำนี่ กอเขาจะไม่ใหญ่นะครับ การเจริญเติบโตก็จะสู้ไม้เมล็ดไม่ได้นะครับ ส่วนมาก เขาจะเพาะเมล็ดกันนะครับ สวยงามมากครับ ดอกเขาจะแปลกประหลาดนะครับ เหมือนนกน้อยเลยนะครับ ตามชื่อเขานะครับ นกน้อยนำโชคหรือว่าเลิฟเบิร์ดนะครับ บางทีเขาจะดอกเยอะมากครับ จนไม่ค่อยเห็นใบนะครับ เดี๋ยวตอนหน้าฝนครับจะเยอะมากนะครับ ลองหามาปลูกแล้วนะครับ กิ่งหนึ่งก็ประมาณหนึ่งร้อยบาทประมาณนี้ครับ ก็ประมาณศอกหนึ่งครับ ศอกหนึ่งกิ่งความสูงครับ ก็ ประมาณก้านก็ประมาณนิ้วก้อยนะครับ ก็ประมาณหนึ่งร้อยหรือไม่เกินร้อยแปดสิบตรงนี้ครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าเราจะปักชำนี่ต้องรอให้ ตัดมาแล้วก็ตัดกิ่งหนุ่มๆนะครับ ที่มันเพิ่งออกมาใหม่นะครับ แล้วก็ ให้ยางเขา หายไปก่อนนะครับ ค่อยมาปักนะครับ ไม่งั้นโอกาสที่เขาจะเน่ามีเยอะนะครับ เป็นไม้ที่น่าปลูกต้นหนึ่งครับ แล้วเป็นไม้แปลกด้วยนะครับ เห็นไหมครับลำต้นเขาจะเป็นกอหนานะครับ เป็นลำต้นเขาครับ ไม้เมล็ดกอเขาจะเยอะเขาจะออกนะครับ ยิ่งออกเยอะดอกเขาก็จะยิ่งเยอะนะครับ เห็นไหมครับ ผมปลูกไว้ครับ ช่วงนี้ดอกเขาไม่ค่อยเยอะเขาติดฝักเยอะนะครับ เยอะมากครับ เดี๋ยวผมต้องหาถุงมาครอบอีกนะครับ เขาจะออกมาเยอะมากครับ ตรงนี้ก็ติดอีกนะครับ ติดติดฝัก ติดฝักเยอะมากครับ ตรงนี้ก็ติดฝักอีกนะครับ เห็นไหมครับ ติดฝัก ลูกเขาจะกลมๆนะครับ ถ้าเขาติดฝักเขาจะเป็นแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ ฝักเขานะ กลมๆ คล้ายๆเม็ดมะยมครับ นะครับ เยอะมากครับตอนนี้ เดี๋ยวถ้าวันหลังผมมาเก็บฝักที่เขาแตกหรือมันแก่แล้วนะครับ ก็จะมา ถ่ายให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงครับ ตอนนี้มาดูต้นเขาที่ออกดอกครับ ตอนนี้ครับ แดงเรื่อยๆเต็มต้นนะครับ เป็นไม้ทรงพุ่มครับที่สวยงามมากครับ ตอนนี้เขาติดฝักแล้วไม่ให้กลีบดอกเขาโรยนะครับ ก็จะไม่แดงเท่าไหร่นะครับ ถ้าเขาออกใหม่ๆนี่เขาจะ นี่ครับเป็นพุ่มแบบนี้ครับ ก็จะสวยงามมากนะครับ คล้ายๆกล้วยไม้เลยนะครับ จะแดงมาก ครับคลิปนี้ก็พามาดูนะครับ นกน้อยนำโชคหรือเลิฟเบิร์ดนะครับ ที่ทุกคนรู้จักนะครับ ไม้บ้านๆนะครับ ที่นำโชคลาภค้าขายร่ำรวยพวกนี้ครับ เป็นสิริมงคลพวกนี้ครับ เป็นเมตตามหานิยมนะครับ ก็อย่าลืมสรรหามาปลูกได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ